หลังจากพิสูจน์ตัวเอง ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค ทำงานหนักมาเป็นเวลานาน ในที่สุดความมุ่งมั่นตั้งใจของ Drew McIntyre ก็สำเร็จผลจนได้นะครับ เมื่อกลายเป็นผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble สองพันยี่สิบ จากนั้นก็จัดการถวาย Claymore ให้กับบร็อกเลสเนอร์แบบเต็มเบ้าหน้า ในแมตช์คู่เอกคืนที่ สอง ของ WrestleMania ครั้งที่ สามสิบหก จับกดนับ สาม คว้าแชมป์ WWE สมัยแรกมาครองได้ทั้งน้ำตา บรรลุเป้าหมายที่ตามล่ามานานได้สักทีนะครับ แต่ความขมของเรื่องที่น่ายินดีอันนี้เนี่ย ก็คือเหตุการณ์ที่ว่าดันเกิดขึ้นในสนามที่ไม่มีผู้ชมแม้แต่คนเดียว จริงๆ แล้วการคว้าแชมป์ใน WrestleMania ของดรูเนี่ย มันควรจะเกิดขึ้นต่อหน้าผู้ชมที่มีจำนวนราวๆ ห้าหกหมื่นคนนะครับ แต่โชคชะตาก็ดันเล่นตลก เมื่อก่อนหน้านั้นดันเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า แบบหนักสุดๆ ทำให้แฟนๆ เข้ามาชมในสนามไม่ได้ ดรูที่คว้าแชมป์มาได้เนี่ยเลยต้องฉลองแบบว่างเปล่า ต่อหน้าทีมงานเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ ยิ่งมานึกถึงผลงานของดรูกับการครองแชมป์โลกหลังจากนั้นอีกเนี่ย ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่โคตรจะตลกร้ายจริงๆ